คิดเป็นเห็นความสำเร็จโค้ชเหมยวาสนาสโตจานอฟสกี้ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนค่ะเข้าสู่ช่องโค้ชของครูออนไลน์ค่ะวันนี้โค้ชเหมยก็มีความรู้ดีๆค่ะมาแบ่งปันเพื่อนๆทุกคนนะคะทุกคนสามารถเอาความรู้นี้ค่ะไปใช้กับตัวเองเอาไปแบ่งปันเอาไปบอกต่อเอาไปสอนต่อได้เลยนะคะและก่อนที่เราจะมารับฟังความรู้ดีๆเนี่ยค่ะทุกคนสามารถที่จะกดติดตามกดหัวใจกดคอมเมนต์และกดแชร์นะคะเพื่อแบ่งปันความรู้ดีๆนี้ค่ะให้กับเพื่อนๆของเราบนโลกออนไลน์ให้ได้รับความรู้ดีๆนี้เช่นคุณนะคะแล้ววันนี้ค่ะโค้ชเหมยก็จะคุยความรู้ให้กับทุกคนฟังในเรื่องของความคิดนะคะวันนี้ถ้าคุณอยากจะประสบความสำเร็จมากขึ้นคุณจะต้องมีสิ่งนี้ค่ะสิ่งนี้คืออะไรคือความมั่นใจในตนเองค่ะคุณจะต้องมีความมั่นใจในตัวเองซะก่อนนะคะแล้วคุณก็จะได้รับรางวัลตอบแทนกลับมานั่นเองนะคะถ้าคุณไม่มีความมั่นใจในตัวเองนะบอกเลยว่าต่อให้คุณค่ะอยากได้อะไรคุณก็จะได้มาอย่างยากเย็นมากเลยวันนี้อยากประสบความสำเร็จมากขึ้นมีความมั่นใจในตัวเองก่อนนะคะมั่นใจไปเลยลงมือทำเท่าที่เรารู้ลงมือทำเท่าที่เราเข้าใจแล้วคุณก็จะได้ประสบการณ์เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจากการที่คุณลงมือทำนั่นเองนะคะความคิดก่อให้เกิดความรู้สึกความรู้สึกก่อให้เกิดการกระทำค่ะการกระทำก่อให้เกิดผลลัพธ์นั่นเองนะคะวันนี้อยากจะประสบความสำเร็จมากขึ้นค่ะทุกอย่างอยู่ที่ความคิดค่ะความคิดจะนำพาคุณค่ะไปได้ในสิ่งที่คุณคิดและร้องขอ วันนี้ถ้าคุณบอกว่าคุณต้องการประสบความสำเร็จคุณบอกไปเลยว่าฉันเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ ฉันต้องการที่จะช่วยเหลือคนบนโลกใบนี้ให้ได้เยอะที่สุดคุณก็จะบอกตัวเองได้เลยว่าฉันสามารถช่วยเหลือผู้คนได้และสิ่งที่สำคัญเลยค่ะถ้าคุณบอกว่าคุณพ่ายแพ้คุณก็พ่ายแพ้ถ้าคุณบอกว่าฉันทำอะไรก็ไม่สำเร็จคุณก็ได้สิ่งนั้น แต่ถ้าคุณบอกว่าฉันทำอะไรก็สำเร็จฉันทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทองคุณก็จะได้สิ่งนั้นตามที่คุณร้องขอตามที่คุณปรารถนาเลยนะคะจักรวาลจะส่งสิ่งที่คุณพูดออกมาทั้งหมดสิ่งที่คุณคิดจักรวาลก็สามารถที่จะรับรู้ได้และเขาก็จะส่งสิ่งนั้นมาให้คุณค่ะวันนี้อยากประสบความสำเร็จคิดแล้วรู้สึกแล้วลงมือทำแล้วผลลัพธ์ที่ตามมาอยู่ที่วิธีคิดและความรู้สึกของคุณนั่นเองนะคะและท่านไหนนะคะที่รู้สึกว่าตัวเองค่ะอยากจะเดินหน้าต่ออยากจะเดินหน้าไปสู่บนโลกออนไลน์นะคะอยากจะเป็นครูอยากจะเป็นโค้ชค่ะแต่ยังไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยค่ะจะไปต่อแบบไหนยังไงดีนะคะโค้ชเหมยยินดีให้คำแนะนำยินดีให้คำปรึกษานะคะโค้ชเหมยสามารถที่จะให้ความรู้กับคุณเพื่อแกะสิ่งที่คุณติดอยู่นะคะและคุณสามารถติดตามความรู้ดีๆนี้ค่ะได้ที่เพจโค้ชวาสนาสอนทำออน